สวัสดีครับวันนี้เรามาหา อี้ปุ่มนะครับ ถ้าเรียกอีกอย่างก็ ลูกอ๊อด ลูกอ๊อด ห้วยครับมันตัวใหญ่มากเลยครับแต่ภาษากลางเขาเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบนะ นี่ครับเราจะทำการงมเอา ข้างล่างครับมันอยู่ใต้หินครับ
มีครับ
ได้ได้เยอะเลยครับ
เต็มข้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มข้องครับ
เปิดดู
ใส่กันนะนะ
นี่ครับผู้ชมครับ
ไม่มี ไม่มี
นี่ครับ คล้ายๆลูกอ๊อดครับ
ออดออดแอบแอบ
นี่ครับ
ไปเช็ดแอบพูดของของง่วงบ่ป่ะ
นี่ครับตาก็มีครับ ตรงกลาง มดส้มเราก็เอา
นักไทยภายในมีฮะ ภายในมี
นี่ครับมันจะอยู่ใต้ใบไม้ครับ มันชอบอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ โอ้ จับไม่ได้ครับ อ๋อครับขณะนี้ทีมงานเราจับอยู่ครับเสบียงก็ต้องเอาครับ
คิดเลย อี้ปุ่มอี้ปุ่ม
ได้ไหมครับพี่ครับ
อี้ปุ่มจะนัก สามกิโลครับ มันจับไม่ถนัดครับ
นี่ครับทีมงานเราจับครับ
โอ้เอ้ย
นี่ครับ นี่ครับ จับเอา
ลง
ข้างล่างซอกหินนะครับ
เอวนี่ อยู่กับลอยๆอยู่ลอยๆ
เดี๋ยว น้ำขุนขอพูดหน่อย
อ๋อ
อ่าเขาก็กำหนก
พัน พันหมองครับ
พันน้ำอยู่นะครับพันน้ำ
พันน้ำไม่มาแล้วมาแต่พันมอง
เอา เอา
ได้แล้วครับ
กูแค่ทำคลิปในหูหมาหินนี่มึงเฮ้ยนักเหงาว่ะ
เพราะว่ามึนมากเลย
อือ
เนาะที่จกมา
อืม
โอ้โห อ๋อ โอ้โห
โอ้นัด
อ๋อหมดชมเนาะ
เอานี่วะนัด
เอาเนี่ยได้มาอ๋ออ๋อนี่
โจกอ่ะโจกเข้ามา
โอ้
นี่นะ
โหนี่
เอาไงหาโจกอ่ะถึงถือ
ไงเอาอ่ะก็หิวหรอออกไม่ออกวะโอ้
อู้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 เนี่ย
เออเออออกเสีย
ไอ้หมดก้อนหิน อ๋อมันนำหนาในหูเอว
ฮะ
มือของใหญ่อะมือไม่ใหญ่หรือเกาวะ
นั่น หูไหน
นี่เนี่ยนะ โจกเข้าไปนี่มันเข้าในวะมันดื้อๆรัดเข้าไปเนี่ย
เพลงกับจกมันมาขึ้นอะไรได้มันถึงมันหิว
นี่ก็ขี้มันมาขึ้นน่ะ ตัวใหญ่ตัวลง
ได้คุณเห็นไหมอ๋อ
นี่ครับ
อี้ปุ่มมึงไหน
น่าจะไม่อยู่ที่เดิมครับไม่ได้ครับ เรากำลังจะเก็บของย้ายโมงครับ เนี่ย
ในโลกงงอ่ะฮะ จะได้งูอ่ะมันหี
นี่ครับเรามาจับอี้ปุ่มกันครับ
ผมเมามั้ง
นะฮะหน้าผา
เนี่ยครับเนี่ยครับงมสดๆครับงมขึ้นมาก็เป็นตัวเรียกตัวจัมโบ้นะครับ
วางมองมอง มองโจมา
โอ้โหเยอะแยะเลยนะ โอ้
ตัวเท่าหัวไม่มือเลยครับ
แต่ละตัวซัดไซส์ A ไซส์ A มาเลยนะ
กิโลละห้าพันครับ
ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ
อ๋อปลาเนี่ยหง
ซื้อแต่ไม่ขาย
กลับ ถึงคุณจะซื้อแต่ผมไม่ขาย
อันนี้ปลาจูครับ
ปลาจูแก
<laughs>
ปลาไล่สือนะมันก็ว่าปลาจู
ปลาลายเสือครับ
นี่มั้ง
นี่ครับทีมงานเราครับกำลังไล่ล่า
ไปบ่
ผมมองว่าตัวตั้งตั้งแต่ด้วย
กว่านี้เหรอ
ภูเขาก็มีเนาะ
เนาะ
อืม
เนาะเอาไหนก่อนเนาะ คำเอาคำเนาะ
ทำยาวนะ
มาเนาะ หนูลามา
นะฮะ
อ๋อแต่คุณกันนักแล้ว
ฝากกระเป๋าเฮดี้มา
โอ้ยจ้างน้องเนาะ
อ้าว
เออว่า โอ้ย
ครับโยนขึ้นมาแล้วครับนะครับ
ไหนบอก ตัวไหน กินครับ มีอะไรมาอ๋ออ๋ออ๋อที่เตียง
หากินแบบธรรมชาติครับ
นี่ครับ
นี่ครับได้มาอีกแล้วครับ ครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ จับลายตัวได้ว่าเขามือติดลวดแล้ว เอานี่
ครับรอเก็บอย่างเดียวครับ
งามป่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ยิงใช่
ตัวใหญ่ไหมครับ ได้ไหมครับ ฮะ
นี่นี่นี่ครับ
นะครับทีมงานเรากำลังจับอยู่นะครับ ได้ไม่ได้ครับรอลุ้นนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศแม่น้ำ แห้งแล้วครับ
เนี่ยพานหมอกคนประจำหน้าตาพึ่งต่อยนะครับ
<laughs> คนละช่องกันแล้วครับ
จุกจุกคือเนี่ยปลาหูวักอย่างเงี้ยเนาะ
มีอ่ะ
ไอ้นี่ก็เหมือนเนี่ย
โอ้พูดได้นำหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ต้องต้อง
โอ้โห
ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ทีมงานบอกว่าเจอแล้วครับ
เฮ้ยเอาเนาะเอาเนาะ
ทีมงานบอกว่าเจอแล้ว
เอาละ
เจอแล้วครับ
มาแล้วครับ เปิดแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ
คัดไซส์สวยๆครับ
ไอ้มอง
นี่ครับ
มันเนี่ยเต็มมือเจ้าอ่ะ
ฮะ
เต็มมืออ่ะเจ้าอ่ะ
นั่นก็เต็มมือครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก็เต็มมือเอาเลย
โอ้
เออ
โอ้เตรียมมือมากินได้ได้
เอาครับได้ทั้งปลานะครับ
อ๋ออ๋อมั้ง
ทั้งปลาทั้ง
เอา
เจ้า
อีปุ่มครับ
นี่มันสู้เลยไหม
อีปุ่มหรือว่าอีฮวกครับ
โอ้ย
ดูครับ เซียนตีครับหนวดไม่ยอมคืนน้ำเลยครับ
กำโตกำโต เดี๋ยวมา
ดูครับ
ฮะ
สบาย
การไว้หนวด
ยาวก็ได้วะปีป่ะ ฮะ
อ่ะเข้าใจไปปืนนะ
ครับนะครับ
ครับยังหนักไหม
โอ้โอ้นี่ครับเยอะเลยนะเอาเอลมาเอานี่
เฮ้ย จ้า
กำอะไร
โอ้ นี่ครับ นี่ครับปลาแตบไซส์สวยๆครับ
ปัดเจ็บ เจ็บ
เพราะมีตัวเดียว
โอ้โอ้อีปุ่มมีเนอะดูดีดี
นั่นมาไปจ้า
ลงตั้งใจนะ
การจับเราต้องค่อนข้าง ระมัดระวังครับเดี๋ยวขี้ปุ่มมันจะแตกครับ
ตายห้าแล้ว
ตายก็มีครับโอ้ยนี่ตายตายมือแล้วครับ
ได้ไหม
นี่น่าก่อนนะ
สกันลงก็หมดหรอโอ้มันเข้าอยู่ใน
โมมาไต้
รอลุ้นครับ
เรือมันจะเอาอ่ะ
เสียงภาคเราก็อาจจะประแลบหน่อยนะครับ
โอ้นี่เลย
โอ้
ทำได้ปะ
เอาหมด
มานี่ครับ พานหมองจับนี่ค่อนข้างจะเซียนหน่อยนะ
เอาเจ้าเอาเจ้า
อืม
อ่ะจ้าไป
โอ้มาหือครับ
เออโตไหม ที่เหลืออย่างโง่ โอ้โหผมภูเขาในนี่มั้งผมไม่เจ็บ อะไร
โอ้ มาลงกันหนึ่ง
มันดีๆมันละ อยู่ในหูก็หินงอเนี่ยไม้ไตก็
นี่ครับ ทีมงานเราจับกันอย่างสนุกเลยครับ
อ๋อ
โอ้
วัด
ของน้ำไม่หรอ
อะไร
เจอแล้วครับ
โอ้ยน้ำมือ
ไปไปไป
ระวังนะครับระวังจับโดนไข่กันนะครับ
มือเสือเลย
ห้ามบีบนะครับ
เอาออกเกี่ยวไปงออะไร
ละละ
จับแล้วห้ามบีบนะครับเดี๋ยวโดนไข่ครับ
ได้แล้ว
เอาครับโอ้มาอีกตัวแล้วครับ
ไม่ได้เอา อ๋อโอ้โห
โจหรือว่าปลานี่
ถ่ายสดๆครับไม่มีการตัดต่อครับ
โอ้นี่นี่นี่
ไม่มีการจัดฉากครับได้สดๆ
อ๋อ
นี่แต่นี่ครับพาหนองเอาไม้ตัวกระเปียกเดียว
เออใช่
ว่าไงครับพี่สับเปลือ
เยอะเลยเหรอ
บุ้งอ่ะมองเอาเนี่ยมองเร็ว
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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  เฮ้ยดู ดูดิ
มันอยู่ในหูนี่เอาเอามือจี้เข้าไป
หูไหน
ไปมันยอมออกเลย
วันนี้ทีมงานเราเยอะครับ
ห้ามโต๊ดนะ
จัดไป
อยู่ทั้งคนนะ
กินนะ
มีการสั่งด้วยครับห้ามตด
ที่ไปนั่นหมูอยู่สอง
โอ้มันออกแล้วมันมั่วทอดสี
วันนี้เรา เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยครับ
โอ้โอ้โอ้เออเออละละ
<laughs>
มันไม่ใช่ละ
ปล่อยเข้าหม้อครับอันนี้ครับ ไม่ได้ปล่อยสู่ธรรมชาติครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์สงวนนะครับ
ออกได้ อืม ใส่สักมั้ง นี่นี่มองโต๊ะเหรอ มองป้อมที่เลย
มา ให้ใครครับบอส
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปข้างล่าง ได้ไหมครับ
ตัวมาเตี้ยใส่เลย
หรือว่าโจ๊กก้อนหินป้อม ป้อมทะลุพลังได้
นี่ครับการงมครับ ทีมงานเราจะลงเป็นหน้าเป็นหน้าครับ เพราะว่ากันที่มันจะหลุดไปครับ นี่ครับ
ก็หิน อ่ะอยากเนาะ
เจอไหมครับไม่เจอนะครับ
เอาไม่ได้
นี่ ล้มอยู่ โอ้ โหไหนไม่เอาป้าหรอ ป้าถุงอ่ะ
เนี่ยนะ
นี่ครับ ทีมงานเรากำลังตามหานะครับ
มีหรอ โห
มีกระเป๋าครับกระเป๋า
ไม่มีครับ มีแต่ปานตองนะครับ
พอมาเจอ ทีมงานเราที่ขับรถมาครับ
เดี๋ยวมีโม
ครับ
ว้าว
เดี๋ยวครับมงสวยๆครับมงสวยๆ
จะมีไม่มีก็ลุ้นดู
เรียก
อ๋อ
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่นะครับ
กบหน่อยกบหน่อยอีกอ่ะ
ครับ
กบหน่อยอีกอ่ะ
ครับตัวใหญ่ๆ
อีกับหมอขนาดไหนดีว่า
นี่นี่เอ้าเอ้า
ฮะ
เอ้าเอ้าจับเอาบนตองนะ
โอ้ข้าแล้วอ่ะ
เห็นหรอ
ฮะ
นี่ นี่เออนี่ นี่นี่
นี่ค่ะ
นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ลูกอ๊อดครับลูกอ๊อด เลขเอียกอี้ปุ่มครับ
กบหน่อยอีกอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ หลุดออกมาหมด
อ๋อครับ
ปลาไปปุ่มขึ้นฝั่งไว้ ปลาก็มี ปุ่มก็มี นี่
แต่เขาคือมันลงข้างอย่างไรจี รู้สึกว่า
ไหม
ปลาไหลมีไหมครับมีปลาไหลไหมครับ
จะลง นี่ เดี๋ยวก่อนโอ้ย
โอ้
ไปไหนอ่ะ
ตัว ตัวเล็ก
ค่อนข้างตัวก็พอเหมาะนะ หนึ่งตัว
แต่หมูมันเสียไปมันก็ยัง
ปลาปลามีนู่นอีกตัวนึงเดี๋ยว เห็นหางมันกระดิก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 นี่
ไปแล้ว
นี่ครับ
เก่งมาก
ทีมงานเรากำลังกระจายแล้วครับ กระจายกันหา
นี่ครับไปครับไหนแค่แค่
นี่ครับเวลากลายพันธุ์มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นเขียดครับ
เขียดขาเหลืองครับเนี่ย กบจุกกับปัจจัยนะครับเป็นเขียดขาเหลืองนะครับ
นี่ครับ ทีมงานเราเอารถมารอนะครับ ตรงนี้น้ำค่อนข้างลึกครับ ลงไม่ได้ครับ
นี่ครับคนหนึ่งลงที่นั่นนะ แต่แล้ววะ ตรงนี้ดีนะ
หมอเอาเว้ย
โอ้โห
ไปเนี่ยเนี่ยสิ
ฮะ
ไปเชียงเหนือวะ
หวานอะไร
โอ้
เตียนวุ้นน่ะนั่น
ทีมงานเราเรียกแล้วครับ ทีมงานเราเรียกแล้วบอกว่าเจอแล้วครับเจอรูครับ ล้วงเข้าไปแล้วครับ
อะไร
ได้ไม่ได้ครับ
โอ้ย หลุดไปแล้ว
ตัวเอาง่าย
หลุดแล้ว แต่ยังได้ครับ
รูมันเยอะ
สังเกตดีๆครับ อย่ากระพริบตานะครับ ดูครับ
เอามาบีที่แตกก็มา
ดูจากทีมงานเราครับ
เออ
โอ้ยอ้าวหลุดไปซะแล้ว
เดี๋ยว
อีกหนึ่งตัว
นี่ครับตัวสวยๆครับ สวยๆใหญ่ๆครับ เห็นในภาพเท่านี้เท่าหัวไม่ตีนเลยนะครับ
แต่ที่จริงมันหัวไม่มือครับ
นี่ครับ การงมการจับครับสัง สังเกตหน้าตาแต่ละคนครับนี่ครับ
อะไรวะ
นี่ครับ
เอาครับปลาก็เอาทางปลาครับ
ไว้หนวดไว้เขาเลยครับแต่ไม่ยอมให้หนวดเปียกน้ำครับ
ไหนเด้อ
โอ้ย
นะครับ
มันไหลไปตามแตกหมดแล้วพุ่น
หัวโอ้
นี่ครับ
แล้วอ่ะ เสียแล้วอ่ะ เอ๊ะ เอาไปไปหนึ่ง โอ้
ตัวนี้ได้มันต้องเวียนแล้ว
เอาอ่ะ
โอ้
ทีมงาน เฮ้ยนี่ครับทีมงานเราเจออีกแล้วครับ เจอที่ใหม่ครับ
这个小，我跟你下多么个我那个啊！嗯，ทุกไหมอ่ะ
ครับตัวใหญ่โตหลงครับ
ไส้อะไส้อะตัวใหญ่นะ นี่กับถึงมุดอ่ะ หืมพูดนี่นะ คุยเลย
คุยเลย เอาไง
เอาปั๊มเอาไปไหมอ่ะ น่ะ
นะครับ
โอ้
จะทำการยกหิน
ไปหิน
เอาที่น้อยนะ
ออกเลย
ทำไม เรียนหาที่ชมวะ
โอ้โห นี่สันไ
โอ้ ตัวถืออี ไป ไลครับ ทีมงานจอมโหด
ได้เหรอ
อ้าวมาทำไม
ถือว่าถือว่า
นี่ครับ
อ๋ออีกไม่อยู่ม่วงอยู่
ได้ค่อนข้างเยอะครับ
ได้ปะ
นี่ครับครับ ทีมงานเราได้แล้วครับ
หยุดแล้วครับ
นี่ครับ ได้ไหมครับ
แซ่บ
พี่จ๊ะพี่จ๊ะเฮ้ย พี่
หลงป้าทรายผมว่าได้ยอมตัวไง
นี่ครับ
กี่ตัวครับอ้าวอ๋อ สามตัวครับตรงนู้นครับ สามตัวก็จะมีเป็นขีดนะฮะช่างแอลไทยนะครับ
นี่ครับทีมงานเราจับมาอีกแล้วครับ
เลยกลับแล้วงานก็
นี่ครับ โยน
อะไรนะ
ครับ อยู่ใต้ลูกหินครับ
ไปได้โม่ป่ะเอ๊ะ นี่เหรอ อ๋ออยู่เดียวหมด เอ๊ะ
มือหนานะออกข้างนอก
โอ้ตรงนี้ไม่อยู่
ข้างในนะก็ในทรงตัว
มันเข้าหลุดก้อนหิน เอายากนะเฮ้ย ชี้เหลียวนะคนแรกก็ ดูนะวิธีการจับนะ
นี่ครับ
จะพยายามมาออกจากหลืบ <laughs> ด้วยเอาหนีบ
อืม
ช่างภาพเรางงนะครับทางนู้นก็เรียกทางนี้ก็เรียก
เอาหมอบ้านกล้องมาใส่หรอ ก็เหมือนลงลงนะ
อ๋อ ทันได้อยู่
อืมอืม
อ๋อ หืม โอ้อันนี้ปลา ดูช่างแอลจะถ่ายตัวใหญ่มากเลยครับ เป็นกิโลครับ
อืม
อุ้ยกันเนี่ย
นี่นะครับ ที่เราไปจับมาเมื่อกี้ครับ
อ่า ประตูอะไรอ่ะ อืม
มาโฮเดเมอร์นี่
สรุปไม่ใช่น้ำปลา นี่ครับดูหน้าตาครับเดี๋ยวเราทำการปล่อยครับตัวนี้
โอ้ตอนนี้มางุ่มในเนาะ
อืม น่าเนาะเสียสวนเนาะ
เพื่อ ไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
มีอะไรมูมันมันในอะไรอ่ะมือเนี่ย
ครับ
พอดูยังกินหมดอ่ะ
แน่นอน
นี่ครับปลาจูครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับเรามาดูหลังจากทีมงานเราได้ไปหามา ก็ได้ค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับ เต็มโล่งเลยนะครับ กับบรรยากาศสวยๆครับลำห้วย นี่ครับ ตัวก็ค่อนข้างใหญ่ครับดูครับใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งครับ นี่ครับ นี่ครับอีฮวกครับอีฮวก
กบเนี่ย หกเขีด
ตัวค่อนข้างใหญ่
โอ้เขาจะลง
ตัวนุ่มนะครับ
ไปหอบขึ้นมาใคร เมื่อ เฮ้ยมาเลย
อือฮึ
มาเลย ทั้งนั้นครับ
ใส่บิ๊กๆครับ อือฮึ กับบรรยากาศลำห้วยครับลำห้วยลำน้ำแม่แตง
ถ่ายส่งในพี่นั่นเขาเอ๊ะ
ครับผม
ถ่ายส่งในเขาเอ๊ะ
เดี๋ยว รอ ตอนวันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาครบนะครับเดี๋ยวรอ อี พี หน้าจะทำให้ใหม่ครับ รับรองว่าได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับ คืออันนี้เราไม่ได้เอาอุปกรณ์มามีทั้งปลา แล้วก็ยังได้นี่ครับมีอีกอย่างหนึ่งครับ ไข่มดแดงครับผม อันนี้ก็ได้ ครึ่งกระติกครับครึ่งกระติกเล็กๆมดแดง ครับ คือมดแดงนี้ค่อนข้างจะได้น้อยนะครับจะได้น้อย เพราะว่า คนอันนี้เขาก็หากินกันครับหากินค่อนข้างเยอะ ไข่มดแดงแล้วก็กับราคาก็แพงครับ ราคาก็
<laughs> นะ
กิโลเกือบเจ็ดแปดร้อยครับ อันนี้ก็ ถ้าขายนี่คือบอก
ห้าขีด
ไม่ไม่ไม่อยากขายครับไว้กินอย่างเดียวครับเพราะว่าอร่อย
ห้าขีดห้าขีด
อร่อยครับผม อร่อยมากครับ นี่ครับปลาลำห้วยแบบนี้หายากครับ ปลาลายเสือนะครับ ทอดกินนี่ค่อนข้างอร่อยนะครับปลาลายเสือ
เอ้ยเอ้ย อ๋อเขาลงขวาที่เหรอฮะ
ครับ ขอจบ กับ
เทียบนะเทียบ
อีพี สั้นๆครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ